เฮ้บักเอปเปิ้ล
อะไร
ผลไม้เน่าเสียยังช้าๆและสลายไปทำกันเป็นทอดทอดมันคุ้มลากับการเลิกลวงพวกนายไม่เคยอยู่ที่นี่ โอ้พระเจ้าแค่เป็นของฉัน มันจบแล้ว
โอ้ไม่นะนี่ไม่จริงนี่ไม่จริงโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะนี่ไม่จริงนี่ไม่จริง
มันจบแล้ว
แกหลอกฉันนี่มันไม่จริงนี่มันไม่จริงแกหลอกฉัน โอ้ยผลไม้เลยเนี่ยโอ้ยน่ากลัวมากโอ้ยโอ้ยผลไม้โคตรน่ากลัวเลย
ผมน่ะชื่อส้มชอบเล่นท่อแป๊บนะผมน่ะชอบแดกแฟบก็เลยกระแดะมันร้องแรปอ้าว
<laughs> โอ้ไล่คือกันมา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 ดวลกันเฮ้าผมชื่อแอปเปิลบ้านอยู่ที่ซานฟานแต่ตอนนี้นั่งแดกลาบอยู่ข้างทาง
นะครับทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้ส้มนี้คือตัวอะไรกันแน่นะครับใช่ครับมันคือ Annoying Orange นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเขาไปแบบว่าตัดต่อหน้าตัวเองนะครับไปใส่ในผลไม้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนดูสิครับโอ้โหยอดวิวที่แบบโอ้โหโอ้ยหลายล้านมากเลยครับทุกคนดูสิครับนะครับทะลุร้อยล้านโอ้โหนะครับมีทุเรียนด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับก็บอกว่าเขาดังมากๆเลยนะครับทุกคนนะครับแบบว่าเมื่อก่อนผมดูวนบ่อยนะนี่ครับก็จะเป็นมี original นะครับก็แบบว่าเออผลไม้พวกนี้นะครับแบบว่ามันเป็นของปลอมที่เขาสร้างขึ้นมานะครับเหมือนเพลงมันกำลังจะบอกประมาณนี้นะครับแบบว่าเออนายไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ยผลไม้ปกติมันต้องเน่าเสียอะไรใช่ไหมครับแต่อันนี้คือผลไม้แบบข้ามปีข้ามชาติเลยทีเดียวนะครับอยู่ประมาณสิบปีอะโอ้ผลไม้นี้อะไรประมาณนี้นะครับบอกแกไม่มีจริงเหมือนบักแตงโมอะไรประมาณนี้ครับโอ้ยอยู่ไม่ได้ไงส่วนคนที่ทำ Analog Horror อันนี้ก็คือคุณสเตสเตนะครับทุกคนโอ้โหแพนเค้กจังของเรานั่นเองอ่ะเฮ้ยรีเบคเกอร์